สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลจพีเจน วันนี้จะถ่ายวิดีโอ <coughs> หลังจากที่ไปซ้อม ระยะสามร้อย ไม่ใช่ขอโทษสามสิบเอ็ดโลมาแล้วครับ ซ้อมสามสิบเอ็ดโลวัด ใกล้ๆวัดเกตุมนะครับ ถนนพระรามสองมาแล้ว ปล่อย หกโมงห้าสิบ ห้าสิบสี่ประมาณนี้มาแล้วครับ มาเป็นชุด เดี๋ยวให้ดูสองวันเลยครับอันนี้ของวันที่ยี่สิบสอง วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง เมื่อเช้าที่ยี่สิบสามก็ไป ไปซ้อมที่เดิมนะครับ ไม่ยอมลงง่ายๆนะ วันนั้นท้องฟ้าครึ้มเนี่ยมาวนกันวนกันรอบใหญ่เลย นะครับ ถ้าวันแข่งมาอย่างนี้เจ๊งแน่วนอย่างนี้นะครับ ครับนี่คือซ้อมวัดเกตุม สามสิบเอ็ดกิโล มัน สามสิบจุดเก้า ก็ตีซะสามสิบเอ็ดนั่นแหละนิดหน่อยอีกไม่กี่เมตรนะครับ ตั้งน้ำไว้กิน ปล่อยหกโมงห้าสิบสี่ก็มาถึงตามเวลา นะครับก็ยี่สิบห้า ครับเดี๋ยวจะให้ดูของวันนี้วันที่ยี่สิบสาม ครับอันนี้ช็อตที่เป็นของวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามปล่อยที่เดิม มากันแล้วครับวันนี้ทำเวลาดีกว่าเก่าเยอะเพราะว่า ท้องฟ้ามันใส นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสองนี่อากาศยังไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ทำเวลาดีมาก ยืนชมวิวกันซะนี่ เนี่ยประมาณ ก่อนแข่งสิบวันเนี่ยจะว่าจะไปซ้อมประจวบ ยังหาคนเฝ้าไม่ได้หาคนมารับนกไม่ได้ ไม่รู้จะ เอาใครมาเฝ้าดี ไอ้ปลาเกียวก็ให้น้ำไม่เป็น ครับเมื่อเช้านี่เองเมื่อเช้าวันที่ยี่สิบสาม ทำเวลาดี ท้องฟ้าโปร่ง ครบ เมื่อวานก็ขาดไปตัวขาดตัวที่มันไม่ปกติ ก็จะลองดูว่าจะซ้อมได้แค่ไหนมันก็ครั้งสุดท้ายก็มาไม่ได้ ก็หายไปตามสภาพนะครับ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะหายแต่นกมันมันไม่ปกติตั้งแต่ออกจากไข่แล้ว นะครับ เดินก็ไม่ปกติ ก็หายตัวเดียวตัวนั้นแหละตัวอื่นก็ยังยังอยู่ครบครบ โอเคนะครับให้ชมซ้อม ระยะสามสิบเอ็ดกิโลสองวันซ้อนนะครับยี่สิบสองกับยี่สิบสามเมษายน